โลกนาถังครูอาจริยังจงมาประสิทธิเมทุติยัมปี
เยจะทุเรวสันติอวิทุเร
ณมณฑลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพื่อจัดพิธีบูชาประทานพร ให้พระสงฆ์นิกรทั่วจังหวัดศรีสะเกษ พละขอให้ทุกท่านมีพลานามัยกล้าแข็งสมบูรณ์ปฏิภาณ คุณอาสวะคุณปัสสาวะคุณวิสวะคุณศีลห้าคุณศีลแปดความเป็นสัพพสิริมงคลแก่ตนเองตลอดทั้งครอบครัวบริวารสืบไป ขอเรียนด้วยเถิด ต่อด้วย
เริ่มจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งเชิญโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
โนธัมโม โลกุตตโรวโรสังโฆ ภวันตุโน
ตังเอกวนังโอภาเสตวาเยนะ
สำหรับท่านที่เกิดในวันนี้นะครับเรียนเชิญท่านได้ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อเสริมบารมีให้แก่ตนและครอบครัวครับ ครับซึ่ง ซึ่งวันนี้ผางประทีปนะครับโดยได้รับความเมตตาโดยท่านอาจารย์ เจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษธรรมยุทธผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหลวงสุมังคลารามพระอาราม
โตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจินดุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถาภวะอภิวาทนาเสเล